เหรอ ฮะ ว่าใผหนีก่อ
มันไป 3 เดือนมาว่ะ
ว่าไม่ได้ มันละว่ากะ มันละจุ อุ้ย <laughs> ไปไปมามา เปิ้นไปทำงานกับอ้าย ก็อยู่ตวยอ้ายเปิ้นกะ อ้ายเปิ้นจะเปิดคลินิกใหม่เซ็นทรัล เนี่ยยังบ่ตัน ทีแรกจะเปิดตี้ 1 บ่ตัน นี่ไปเปิดตี้ 10 ปู้นว่า คุยกั๋นตะวากับอ้าย หลานไปหนีไปไหน
40 แล้ว
เออ อยู่กับอ้ายก็ทำงานกับอ้ายนั่นกับแม่ ลูกหล้าแม่หลาน อันนี้เป๋นหยังนี่ เอาเนื้อว่ามันหยังติดหูดัง แล้วนี่จะได้นอนนี่ก็เย็นเนี่ย กิ๋นข้าวแล้วก็ยังนี่
กิ๋นแล้ว
กับหยัง กับหยัง
แก๋งตูนบุ่มมันตักเนาะ
แก๋งตูนน้องอยาก น้องมักแก๋งตูน <laughs> เดี๋ยววันนี้น้องจะไปเอาหน่อแหมอยู่ เอาหน่อลวก แต่ว่าอ่อน เออ
เอาหน่อดิบมันแหน่ สามสี่หางห้าหางเนอะ
หน่อบงนะ บง อัน หน่อบง หน่อหวกนะ
หน่อหวกอะ
เออ เออ
บงไปลำหนึ่ง
หน่อหวก หน่อหวก หน่อหวกลำก่อ
แล้วมาต้ม
ฮะ มันจะเอามาต้ม
หน่อหวก
อ๋อ เอาหน่อหวกหน่อ น้องตัดมาหื้อหวานแม่ เออ เออ
นี่นะ นี่นะ ขวดละ
ฮะ
นี่ นี่ แล้วขวดมา
ไปขวบอย่างเตี้ยว่ะ
ยุง ยุงหลาย แกนอนอี้แกมันจะขวบมันข้ามอ่ะ
อากะ
ปิดพัดลมกว่าแกงไผ่ว่ะ
เออ นั่นน่ะ
ยุงหลายแม่วัน
อ้าว <laughs> วันนอนใน <laughs> อยู่ในคุ้ง ฮะ ฟัง ฟัง บ่ม่วน
หายใจบ่ออก ว่าไปเลยเนาะ
มันหลงลึกหลงลึกทำไมหายใจบ่ออก
คนว่าคิดไปคนเดียว
เนาะ
แล้วตั๋วจะยุงหลายนะ
เออ ยุงนักแม่ โอ้ เปิดทีวีดู ดูทีวี
มันยากอย่างอาการ
เมียมลาก็ทำงานตวยอ้ายเนี่ย ตึงสองคน ตึงผัวตึงเมีย แม่จะเมินแล้วลู
แล้วใผ
ได้เดือนคน 15,000 ก็เหรอ คนไหนอะ สองคนก็ 30,000 แล้วลู สองคนผัวเมีย เออ อธิบายหื้ออุ้ยเข้าใจ๋ก่อน ก็ทำงานตวยเป๋น ทำงานตวยเมียมลาม่อนกะ เมียม ทำงานตวยอ้ายต้อมม่อนกะ ตึงสองกะ
มันสั่นหาย
ฮะ สั่นมันมีน้อยดี แม่แข็งแรงไปครับโคย คนอื่นบ่เหลียนี่ก่อน กิ๋นข้าวลำ แอวดี นี่
บีบมือแล้ว
หาว่าสั่นมันมีน้อยกะแม่
เดี๋ยววันที่ 4 จะเอาไปหาหมอ หมอนัดแล้วจะเอาไป ขอไปทุกตัว
ห่วงลูกห่วงหลานยังอย่างน่ะ เปิ้นสบาย เปิ้นทำงานยังพอน่ะ แป๋งโฮงรถหื้อจอดรถหื้อแหมนะ รถมาบ่มีตี้จอด แป๋งลูกหล้าตั๋วนี้
ซื้ออันนี้หื้อแกเนี่ย เดี๋ยวมันขายหวย มัน
แหละ
มันหื้อหวยออกแล้วจะแป๋งตี้นอนหื้อแก จะเอาผ้าคลุมหื้อแกอีกอะ สบายอีกอะ
เป๋นห่วงหลานนี่จ้ะหนอ นี่น่ะ เป๋นห่วงลูกหล้าจ้ะหนอ เออ เดี๋ยวบอกลูกหล้าก่อนเต๊อะ อั้น น้ำต๋าไหลอย่างนั้น อั้น น้ำต๋าไหลแล้วอู้เถิงหลานเปิ้นทำงานลู โอ้ หันละหลายวันแต่ว่าก็มาแล้ว วันซืนก็มาแล้ว
ว่าหลานหนีว่ะ
ฮะ หนีตี้ไหน
อยู่แล้วหนีไปแล้วอะ
เอาแล้ว
บ่ 3 เดือน
หล้าจุ อุ้ย มันจะอั้นน่ะ เป๋นแต่ลูกหล้านี่เนี่ย หื้ออุ้ยกึ๊ดนักนี่ เออ ลูกหล้ามาจุเล่นอุ้ยนี่ เดี๋ยวโทรอู้ก่อน บอกหื้อลูกหล้าอู้กับอุ้ยก่อน
กวนนะ
กวนมันนะ เออ อยู่กับอ้ายเลี้ยงหลาน ส่งคลิปมาน่ะ คลิปตี้ปี้เอาลงนั่น คลิปลูกหล้าส่งมาอย่างนั้นตี้หลานเต้นนั่น คนชอบว่าต๋ายน่าฮัก เออ น้องหล้า เออ เดี๋ยวเปิดหื้อผ่อ โอ้ ห่วงหลานหล้า ห่วงน้องหล้า น้องหล้ามาจุอุ้ยบ่จ้อง นี่กะว่าเล่นอุ้ยนั่นกะหาลูกหล้าหนีว่ะ เออ
3 เดือนจะมาอีก
นั่นน่ะมันสาเหตุอี้ลู่น้องหล้าเหย ถ้าเฮาบ่อู้เฮาบ่ฮู้นะเนี่ย เปิ้นทำงานตวยอ้ายหมดกะ จะแต่งงานแล้วเหรอลูกหล้า แต่งเดือนหยังบ่ฮู้แม่เฒ่าหวา เออ
แต่ง
นักมน เออ เป๋นว่าอะไรหาลูกหล้า ลูกหล้ามาจุอุ้ยบ่จ้องเนี่ย กี่วันแล้วนี่ บอกอุ้ยของอี้นี่
3 เดือน
ใจ้มาบอกหื้อแม่แม่ใด
มันเนี่ยมันไปกะ
หล้าบอก <laughs> โอ้ย หล้านี่นะ บอกอุ้ยกึ๊ดนักหันก่อ มันบ่จ้องจะอี้กั๋นเนี่ย เออ เดี๋ยวต้องบอกลูกหล้าหื้อ